กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆนักสะสมมือเก่าและมือใหม่ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมเบนซ์เหรียญไทยนะครับเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมเบนซ์เหรียญไทยนะครับจะมาแนะนำอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่ทุกคนทุกท่านนะครับจะต้องมีอย่างแน่นอนนะครับ นั่นคือเหรียญหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อยห้า หรือที่วงการนักสะสมเขาเรียกกันว่าเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินนั่นเองนะครับผมหลายๆท่านนะครับไม่รู้นะครับว่าเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินนะครับเขามีมูลค่าแล้วก็มีราคาทางการตลาดที่สูงมากมายขนาดไหนนะครับผม เหรียญนี้นะครับประกอบไปด้วยบล็อกนะครับจำนวนมากเลยนะครับซึ่งถ้าจะให้อธิบายในคลิปนี้เนี่ย มันอธิบายได้ไม่หมดอย่างแน่นอนนะครับ เอาเป็นว่านะครับเราจะมาดูกันในส่วนของบล็อกที่ มันเล่นง่าย นะครับมันเล่นง่ายนะครับแล้วก็ดูง่ายนะครับ อย่างเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินแบบปกติ แบบปกติคืออะไรนะครับแบบปกติก็คือนะครับเหรียญทั่วๆไปที่นักสะสมหลายๆท่านเก็บสะสมและคิดว่านะครับราคามันจะต้องแพงอย่างแน่นอนในอนาคต แต่นะครับ คุณรู้หรือเปล่านะครับว่าเหรียญที่คุณเก็บสะสมอยู่ณขณะนี้นะครับ ยังไม่มีมูลค่าทางการตลาดนะครับเนื่องจากอะไรนะครับเราต้องย้อนกลับไปดูที่ข้อมูลการผลิตกระบวนการผลิตเหรียญนะครับที่มันมีจำนวนเยอะ มากพอสมควรนะครับผม จึงทำให้นะครับเหรียญนะครับมันไม่มีราคาบวกเพิ่มนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นสภาพผ่านสภาพไม่ผ่านการใช้ หรือ เหรียญที่มาเป็นถุงจากกองกระสาบ นั่นนะครับจะพอมีราคาเล่นหากันอยู่บ้างนะครับ ราคาก็นะครับ หลักสิบถึงหลักร้อยนะครับผมขึ้นอยู่กับการตกลงของพ่อค้าแล้วก็ลูกค้าด้วยนะครับ แต่เหรียญที่ผมจะแนะนำอีกหนึ่งเหรียญเป็นอีกหนึ่งบล็อกนะครับหรือ ที่เขาเรียกกันว่าบล็อก ฉัตรตรงยอนะครับเหรียญบล็อกฉัตรตรงยอนะครับเป็นเหรียญบล็อก อีกหนึ่งบล็อกนะครับที่มีราคาเล่นหากันในตลาดนักสะสมนะครับพุ่งสูงถึงเท่าไหร่นะครับใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่าพุ่งสูงถึงเท่าไหร่แต่ถ้าไม่รู้ไม่เป็นไรนะครับผมเป็นเหรียญไทยบอกให้เลยนะครับว่า พุ่งสูงถึง หนึ่งแสนบาทกันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับบล็อกฉัตรตรงยอนะครับซึ่งจะเป็นเหรียญหายากมากๆเลยนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับนี่ก็จะเป็นข้อมูลนะครับเกี่ยวกับบล็อกที่เขาเล่นกันนะครับที่ดูง่าย ได้หลักแสนแต่หาไม่ง่ายอย่างแน่นอนนะครับส่วนใครที่จะขายนะครับผมแนะนำนะครับให้ ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ของท่านไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมหรือจะติดต่อผมที่เพจ Facebook เบนซ์พิษณุนะครับหรือเข้าไปที่หน้าช่องของ YouTube นะครับแอดไลน์ผมเข้ามาถ้าแอดไลน์ไม่ได้นะครับให้ทิ้งไลน์ ไอ ดี ไว้ที่ใต้คลิปอีกเช่นกันถ้ามีเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินที่สภาพสวยๆไม่ผ่านการใช้ หรือแบบยกถุงหรือมีเหรียญอื่นๆนะครับต้องการจะให้ผมเบนซ์เหรียญไทยประเมินราคานะครับติดต่อผมได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเบนซ์เหรียญไทยนะครับต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ